มีคนถามว่าเบื้องหลังความสำเร็จคืออะไรเอาจริงๆแล้วเบื้องหลังความสำเร็จนีม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะมันคือการเวิร์ค hard นะครับเวิร์ค hard คืออะไรคือความขยันนะครับขยันจะเป็นหนทางเดียวที่ทําให้คุณนั้นประ,ประสบความสําเร็จบางคนอาจจะมองว่าอฮ้ยมีรถหรูได้กินของดีๆไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนั้นคือเบื้องหน้าไงอันนั้นคือยอดของภูเขานนําแข็งดูต้องป่ะแต่ใต้ภูเขาน้ําแข็งล่ะความขยันความมีวินัย ความรับผิดชอบและการทํางานหนักคือผมมีความเชื่อมาเสมอว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตได้ในทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรเนี่ยความขยันเนี่ยในการทํางานหนักในเรื่องนั้นๆน,น,นะมันต้องมาก่อนเสมอขยันไม่พอนะต้องขยันมากกว่าคนทั่วไปอีกถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าเราขยันเท่ากับคนทั่วไปขยันเหมือนกับคนทั่วไปงั้นโลกใบนี้แม่งก็ประสบความสำเร็จกันหมดแล้วดังนั้นเนี่ย ขยันเนะ่ยเราต้องจริงจังกับมันจริงๆคือมีความคอนเซนเทรตกับมันมีความเข้มข้นมีความใส่ใจมีความที่จะเชียตื่นขึ้นมารู้ว่าวัาวนนี้กูต้องทําอะไรรู้จักหน้าที่ตัวเองแล้วก็